ตอนที่2เพลงแม่กกเพลงดูแลร่างกายกันนะ
เรากำลังจะโตพวกเราแข็งแรง ร่าเริงแก้มแดงต้องดูแลร่างกาย แปรงฟันบ้วนปากตื่นนอนไม่สาย อาหารมากมายเรากินที่ปรุงสุก ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรง น่ารักแก้มแดงเพราะเรานอนพักผ่อน เด็กๆไม่นอนดึกฝึกเอาไว้ให้ชินก่อน แข็งแรงแน่นอนเตรียมพร้อมเล่นสนุก ตื่นตื่นมาเราสนุกกับภาษา คำไหนนะคือคำแม่กก ตรงมาตราไม่นอนดึกเล่นสนุก อ๋อคือคำที่สะกดด้วยกอไก่ เรากำลังจะโตพวกเราแข็งแรง ร่าเริงแก้มแดงต้องดูแลร่างกาย แปรงฟันบ้วนปากตื่นนอนไม่สาย อาหารมากมายเรากินที่ปรุงสุก ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรง น่ารักแก้มแดงเพราะเรานอนพักผ่อน เด็กๆไม่นอนดึกฝึกเอาไว้ให้ชินก่อน แข็งแรงแน่นอนเตรียมพร้อมเล่นสนุก ตื่นตื่นมาเราสนุกกับภาษา คำไหนนะคือคำแม่กก ตรงมาตราไม่นอนดึกเล่นสนุก อ๋อคือคำที่สะกดด้วยกอไก่
ว้าวเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆร้องเพลงแล้วเต้นไปด้วยกันสนุกไหม
ไม้โทสนุกมากเลย เรามาช่วยทบทวนกันอีกครั้งนะคำว่า เด็ก ออก ปาก พัก ดึก สนุก สุข รัก ฝึก มาก ที่อยู่ในเพลง เป็นคำที่อยู่ในแม่อะไร และเพราะอะไรนะ
แทนไทขอตอบว่าแม่กกเพราะมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกด
ใช่แล้ว เก่งมากทุกคน
เย้แล้วเจอกันใหม่นะทุกคนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Mahidol Kids ของพวกเราด้วยนะบ๊ายบาย
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน